ส่งงานนะครับ Mitsubishi Triton นะครับ เคฟล่าหน้าดำครับปลาย CK การช่างนะครับ ตัวนี้ลูกค้า request มานะครับ ต้องการเปลี่ยนกระจังนะครับ เป็นเคฟล่าโทนดำนะครับ ของเดิมเป็น กระจังไททันรมดำนะครับ CK การช่างรังสรรค์แต่งเติมเสริมหล่อนะครับ ชิ้นส่วนต่างๆนะครับ Mitsubishi Triton นะครับ โลโก้แดงนะครับ โลโก้ตัวนี้ครับสดตลอดชาติว่ากันอย่างนั้นนะครับ CK การช่างมาที่ร้าน ถอดประกอบติดตั้งให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มนะครับ ในส่วนของโลโก้ตัวนี้ รับประกันตลอดใช้งานครับ ไม่มีลอกไม่มีซีดนะครับ ลูกค้าทำอะไรไปบ้างนะครับ ชิ้นส่วนกระจังนะครับ ตาโลโก้ฝาปิดกระจังฝาเครื่องนะครับ นี่นะครับ ต้องการแบบไหนนะครับ สเต็ปไหนนะครับ CK การช่างรังสรรค์แต่งเติมเสริมหล่อให้นะครับ ฝาเครื่องตัวนี้นะครับเป็น เคฟล่าตัดน้ำเงินแก้วนะครับโดดเด่นเลยทีเดียวนะครับ เคฟล่า โลโก้แดงนะครับ โดดเด่นนะครับ มองเห็นแต่ไกลนะครับ ชิ้นส่วนต่างๆนะครับ Mitsubishi Triton ตัวนี้นะครับ มีของพร้อมติดตั้งแทบทั้งคันนะครับ มาที่ร้านเผื่อใจมาเยอะๆนะครับ เป็นแนวทางการแต่งนะครับ ทำอะไรไปบ้างนะครับอ่าตัวนี้นะครับในส่วนของ กระจังเดิมนะครับ รมดำนะครับ ตัวนี้ลูกค้าไม่ได้ทำอะไรมานะครับ เป็นของเดิมศูนย์รถนะครับ ตามอายุการใช้งานนะครับเนี่ยสีเริ่มแตกนะครับ รมดำนะครับ โลโก้ ติดสติกเกอร์นะครับ เห็นไหมครับความแตกต่างนะครับของเดิม กับ จากทางร้าน CK การช่างอยุธยานะครับ สีสดตลอดชาติว่ากันอย่างนั้นนะครับ สภาพอย่างที่เห็นนะครับ เจอสองเคส หลังๆนี่ หนักเอาเรื่องนะครับ CK การช่างนะครับ ลอกสีเดิมออกนะครับ ตีพื้นใหม่นะครับ เก็บรายละเอียดลงเคฟล่า ดำเงาทำให้นะครับ ลอกสีเดิมนะครับ ตัวนี้อาการหนักนะครับ ตัวนี้เป็นโครเมียมพองนะครับ พองเปิดนะครับ ต้องลอกโครเมียมออกทั้งหมดนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้ก็มีของพร้อมติดตั้งเลยนะครับ ติดตั้งให้ลูกค้านะครับ ติดตั้งไม่นานครับ ของไม่แตกไม่หักนะครับ CK การช่างมีของพร้อมติดตั้งเลยนะครับ ติดตั้งใช้เวลาไม่นานนะครับ เมียเมียโทรตามก็ได้กลับบ้านแบบหล่อๆนะครับ CK การช่างอยุธยานะครับ งานภายในรับประกันตลอดใช้งานนะครับ งานภายนอกไม่รับประกันอยู่ สาม กรณีนะครับ อุบัติเหตุจากการใช้งาน เฉี่ยวชนและโดนลักขโมยนะครับ แต่ดูแลลูกค้าตลอดนะครับ มีปัญหานะครับเข้ามาที่ร้านได้เลยนะครับ ยินดีดูแลนะครับ สวัสดีครับ